สาขาภาวะผู้ประกอบการและนวัตกรรมเป็นสาขาที่เรียนเกี่ยวกับการเริ่มต้นธุรกิจ สำหรับคนที่ต้องการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง การที่เราเป็นผู้ประกอบการจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมาเรียนก็ได้นะครับแต่ว่าการที่เราเรียนในสาขานี้เนี่ยจะทำให้เรามีพื้นฐานแนวคิดที่เป็นระบบ สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจและนำเอาสิ่งที่เรียนเนี่ยไปสร้างธุรกิจใหม่ให้เติบโตต่อไปได้อย่างยั่งยืน สิ่งสำคัญเนี่ยอยู่ที่ตัวผู้ประกอบการนะครับไม่ใช่แค่อยากเป็นแต่ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องเป็นคนที่คิดและทำเพื่อจะมองหาโอกาสสร้างคุณค่าที่โดดเด่นแล้วก็พัฒนาสิ่งที่ตัวเองทำในตลอดเวลา จริงๆแล้วเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็คือคนที่นำเอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาประกอบกันแล้วก็ทำให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์กับคนจำนวนมากไม่ใช่แค่เราทำตามอย่างคนอื่นแต่เราต้องมองหาโอกาส โอกาสที่ว่านี้เนี่ยมาได้จาก2ทาง ทางที่1เนี่ยก็คือเราพยายามค้นหาในสิ่งที่คนจำนวนมากเนี่ยยังไม่ได้รับหรือว่าอีกทางหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราคิดแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งนี้ได้มาจากตัวเอง สาขานี้ไม่ได้สอนแค่ความรู้นะครับแต่ว่าเราพยายามทำให้เขาค้นหาสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็นำเอามาสร้างเป็นแรงบันดาลใจเพื่อที่จะทำให้สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยได้ออกมาอย่างเป็นรูปธรรมเมื่อเขาได้สิ่งต่างๆนี้ออกมาแล้วเนี่ยก็จะนำมาทดลองผ่านการปฏิบัติซึ่งการปฏิบัตินี้นำไปสู่เรื่องของการวางแผนธุรกิจผ่านการให้คำปรึกษาของอาจารย์นะแล้วก็นำออกมาใช้ได้จริง สาขานี้เหมาะคน3กลุ่ม กลุ่มแรกคือผู้ที่เพิ่งทำธุรกิจ คนกลุ่มนี้เนี่ยต้องการความรู้พื้นฐานเพื่อที่จะมองสิ่งต่างๆให้รอบด้านแล้วก็วางกลยุทธ์ที่จะนำพาธุรกิจให้เติบโตต่อไปได้ในระยะยาว กลุ่มที่2คือผู้ที่ยังไม่ได้ทำธุรกิจแต่ต้องการสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองคนกลุ่มนี้เนี่ยยังขาดความมั่นใจเพราะฉะนั้นการที่มาเรียนเนี่ยจะทำให้เขาสามารถที่จะสร้างธุรกิจและลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการที่เริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง ส่วนกลุ่มที่3คือผู้ที่เป็นทายาทธุรกิจคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องมารับช่วงต่อจากครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องพยายามคิดแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่เพื่อทำให้ธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยสามารถที่จะแข่งขันได้ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป สุดท้ายนี้อยากจะฝากถึงใครที่ต้องการเป็นผู้ประกอบการนะครับ เริ่มเลยครับ ค้นหาสิ่งที่เราชอบ ดูซิว่าเราอยู่กับสิ่งนั้นได้นานๆไหม เริ่มต้นสำรวจสิ่งที่เราสนใจ สร้างให้เป็นนิสัย ไม่มีอะไรพร้อมหรอกครับ มีแต่เราสร้างเองทั้งนั้น